All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียนะ ก็เห็นหน้าสดแบบนี้นะคะ ตามชื่อคลิปเลยวันนี้เราจะมาทำภารกิจกันนะคะ เนื่องจากว่าลูกเพจของนุ่นนะคะ ติดตามแล้วก็ชอบลุค Harley quinn มาก แล้วก็บอกว่าคิดถึงลุค Harley quinn นะคะ วันนี้เป็นวันว่างของนุ่นนะคะ นุ่นก็เลยจะพาไปเดินสยามด้วยลุค Harley quinn นะคะ แต่ก่อนอื่นนะ เรามีตัวใหม่นะคะ ที่จะมาเล่นนะ เพราะว่าเขาส่งมาให้นะคะ หลังจากที่ได้มาทันที ได้ยินได้ฟังสรรพคุณคือมันน่าสนใจมากนะคะ ก็คือ Biore UV Perfect Face Milk นะคะ SPF 50 บวก PA บวกบวกบวกนะ ตัวนี้เนี่ยเป็น base makeup นะคะ ที่เป็นกันแดดในตัวนะคะ สูตรโลชั่นน้ำนม ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาเป็นสูตรใหม่นะคะ ที่พัฒนามาจากสูตรเก่านะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาเพิ่มตัว Sebum Absorbing Technology เข้าไปนะคะ ที่จะช่วยดูดซับความมันมากยิ่งขึ้นนะ ก็คือกันเหงื่อกันน้ำนะคะ แต่ว่าไม่เป็นคราบระหว่างวันนะ แถมยังเป็น base makeup ในตัวด้วยนะคะ นุ่นก็เลยจะทาตัวนี้ก่อนการแต่งหน้าเป็น Harley quinn นะคะ แล้วเราจะมาทดลองกันว่ามันมีประสิทธิภาพตามที่เขาเคลมมาจริงๆหรือเปล่านะ ซึ่งตัวนี้นี่เขาบอกว่าแต่งหน้าแล้วไม่เป็นคราบด้วยนะคะ แล้วก็ไม่มันวาว เพราะว่าลุค Harley quinn เนี่ยไม่ต้องการความมันวาว ต้องการความ matte สูงสุดนะคะ นุ่นก็เลยเลือกมานะ รู้สึกว่ามันเหมาะมากๆนะคะ โอเค เรามาเริ่มใช้กันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้เขาบอกว่าไม่ใส่สีไม่ใส่น้ำหอมด้วยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้ปรับผิวให้เนียนเรียบนะ คุมมันยาวนานขึ้นนะคะ หน้าไม่วาว
Biggest boss and I've been a trillist. I'm a bigger problem when I click with Skrillex. Murder on my mind, it's time to pray to God. My revolver's not religious, the revolution's born. You wanna know my name, to go and tell the Sarge. You wanna know my gang, Suicide Squad. Pistol on my waist, I might make a mistake. Dead shot, head shot, oh my God, am I crazy? Drugs every corner, this is Gotham City. Killer Croc came to kidnap you to cut out your kidney. Ain't no mercy, got that purple Lamborghini lurking. Rose, so she know that pussy worth it. Got that purple Lamborghini lurking. Ain't no mercy, ain't no mercy. Got that purple Lamborghini lurking. Got that purple Lamborghini lurking.
ก็ เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับภารกิจในวันนี้นะ
Ain't no
นั่นก็คือการแต่งหน้าเป็น Harley quinn มาเดินสยาม 1 วันนะคะ ซึ่งภารกิจที่เห็นไปนะคะ ก็เป็นภารกิจในชีวิตประจำวันของนุ่นในวันว่างเลยนะ ซึ่งก็จะแบบประมาณนี้แหละเป็นแบบกินข้าว shopping อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็จะเห็นได้ว่านะ เป็นไงล่ะ หน้าก็ยังคงเป๊ะนะคะ makeup ก็ยังอยู่ครบแน่นเป๊ะปังนะคะ เป็น Harley quinn คนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือสวยเอาไม่ใช่นะ ก็เป็น Harley quinn เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าที่ไหลย้อยเนี่ยก็คือเฉพาะที่เราแต่งให้มันไหลย้อยนะ แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยไม่มีอะไรไหลย้อยเลยนะคะ โดยเฉพาะหน้านะ สังเกตว่าหน้าไม่มีความมันเลยนะคะ ซึ่งได้ทดสอบประสิทธิภาพของ Biore Perfect Face Milk แล้วนะคะ ต้องบอกว่าดีมากๆเลยในการควบคุมความมันนะคะ แล้วก็เครื่องสำอางติดคงทนนะ นี่ซูมหน้าเข้ามาค่ะ ก็จะเห็นว่าหน้าก็ยังคงเป๊ะอยู่อย่างนี้นะคะ ยังไม่ได้แบบซับไม่ได้ทำอะไรเลยทั้งสิ้นนะคะ ขอบอกว่า work มากๆเลยนะ แล้วส่วนใครที่สาวๆคนไหนที่เข้าใจผิดนะคะ คิดว่าเมืองไทยเนี่ยไม่จำเป็นต้องทากันแดดนะคะ จริงๆแล้วกันแดดเป็นอะไรที่สำคัญมากนะสำหรับผิวของสาวๆนะคะ ยิ่งประเทศไทยแล้วด้วยเนี่ยทั้งเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะคะ ก็เกิดมาจากภัยของธรรมชาติอย่างแดดนี่เองนะคะ โดยเฉพาะแดดประเทศไทยนะทำร้ายผิวมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนุ่นเนี่ยอยากแนะนำให้ทุกคนนะคะ ทากันแดดสม่ำเสมอทุกวันเป็นประจำเพื่อผิวที่ดีของทุกคนนะคะ โอเค สุดท้ายก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Biore Perfect Face Milk นะ กันแดดซับมันควบคุมความมัน makeup ติดทนค่ะ